สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้อนรับทุกท่านสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมพัฒน์จึงการกุลนะครับ คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าน้ำปลาก็มีนวัตกรรมได้ ผักกาดดองเปรี้ยวใส่เทคโนโลยีลงไปได้เหมือนกันนะครับและถ้าเกิดทำได้จริงจะสามารถต่อยอดและเพิ่มมูลค่าของอุตสาหกรรมอาหารเกษตรแปรรูปของเมืองไทยได้อย่างมหาศาลและนี่คือนโยบายหลักอีกนโยบายหนึ่งของรัฐบาลชุดนี้ที่จะผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเป็นเมืองนวัตกรรมอาหาร Food Innopolis นี่เอง วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูว่าความคืบหน้ารายละเอียดต่างๆของโครงการเมืองนวัตกรรมอาหารเป็นอย่างไร ไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยครับโครงการเมืองนวัตกรรมอาหารหรือ Food Innopolis นั้นเป็นหนึ่งในซูเปอร์คลัสเตอร์ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ โดยให้ประสานกับกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมไปถึงสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ สถาบันอาหารและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดหาสิทธิประโยชน์ สิ่งจูงใจ รวมไปถึงมาตรการต่างๆมาสนับสนุนนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ขณะนี้ก็เร่งดำเนินการให้เกิดเป็นรูปธรรมแล้วล่ะครับเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการวิจัยพัฒนาและสร้างนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมอาหารนั่นเอง
การแปรรูปเนี่ยต้องมีนวัตกรรม ซึ่งวันนี้ทั่วโลกก็แข่งขันกันตรงนวัตกรรมนี้ เชื่อมั่นได้ว่าในอนาคตเนี่ยภาคการเกษตรของเราจะเข้มแข็งขึ้น โดยเมืองนวัตกรรมอาหารแห่งนี้นะครับ
โครงการนี้มุ่งเน้นดึงดูดบริษัทผู้ผลิตหรือวิจัยพัฒนาอาหารชั้นนำของโลกมาลงทุนในกิจการด้านนวัตกรรมอาหารในประเทศไทยนะครับและสนับสนุนให้บริษัทเอกชนไทยในทุกระดับตั้งแต่สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ตลอดไปจนถึงบริษัทไทยขนาดใหญ่ให้เข้ามามีส่วนร่วมในห่วงโซ่มูลค่าของอุตสาหกรรมอาหารระดับโลกเพื่อยกระดับความสามารถของสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี ตลอดไปจนการเพิ่มมูลค่าและการจ้างงานแรงงานฐานความรู้ให้เพิ่มมากขึ้นโดยโครงการนี้พร้อมเปิดให้บริการมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้แล้วล่ะครับ
ตอนนี้สภาอุตสาหกรรมเองก็ตั้ง สถาบันที่เรียกว่าสถาบันอุตสาหกรรมเพื่อการเกษตร ก็แนวคิดแบบเดียวกับที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงก็คือการต่อยอด แล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตร ให้เป็นอาหารให้เป็นพลังงานแล้วก็ให้เป็นวัสดุครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงอยากเห็นโฉมหน้าของเมืองนวัตกรรมอาหารแล้วใช่ไหมครับ
ประเทศไทยตั้งอยู่บนแผ่นดินที่มีความพร้อมทางด้านการเกษตร เป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตอาหารด้านการเกษตร เพื่อตอบสนองความต้องการอาหารของคนทั้งโลก ยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยคือ การสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์การเกษตร ในรูปแบบของอาหารที่มีคุณค่าสูง Food Innopolis จัดตั้งขึ้นตามนโยบายซูเปอร์คลัสเตอร์ของรัฐบาล เป็นเมืองนวัตกรรมอาหาร เพื่อให้เกิดกิจกรรมวิจัย พัฒนา และนวัตกรรม ให้ได้ผลงานต้นแบบ เพื่อนำไปสู่การต่อยอด ขยายผลเชิงพาณิชย์ Food Innopolis เป็นเมืองนวัตกรรมที่เป็นศูนย์รวมบริษัทอาหารชั้นนำของโลก บริษัทอาหารขนาดใหญ่ของไทย บริษัทอาหารขนาดกลางและขนาดย่อม และสตาร์ทอัพด้านอาหารที่เป็นโซ่อุปทาน เข้ามาอยู่ในแหล่งเดียวกัน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับห่วงโซ่มูลค่าอาหารของไทย นอกจากนี้ยังรวบรวมมหาวิทยาลัยชั้นนำ สถาบันวิจัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาเป็นเครือข่ายร่วม สนับสนุนการดำเนินงาน อันจะนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มสูงสุด ให้สินค้าเกษตรอาหารของไทย ด้วยความพร้อมของทำเลที่ตั้ง ที่ใกล้สถาบันการศึกษา สถาบันวิจัยระดับประเทศ นิคมอุตสาหกรรม ตลาดการเกษตรขนาดใหญ่ และเทคโนธานี และความพร้อมของระบบคมนาคมขนส่ง ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรจากสนามบินดอนเมือง มีรถไฟฟ้าหลายสาย และถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ บนพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ ด้วยโครงสร้างพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ และพื้นที่ใช้สอยกว่า สองหมื่น ตารางเมตร สำหรับให้บริการและรองรับบริษัททั้งในและต่างประเทศ ตั้งแต่บริษัทขนาดใหญ่ เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพ ให้เข้ามาทำวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์อาหารมูลค่าเพิ่มสูง เป็นที่ต้องการของตลาดโลก เช่น อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเฉพาะกลุ่มเป้าหมาย เช่น นักกีฬาและผู้ป่วย อาหารที่มีคุณสมบัติเป็นยา สารปรุงแต่งอาหาร และสารสกัดทางโภชนาการ วัตถุดิบเพื่อผลิตอาหารคุณภาพสูง และกิจการสนับสนุนนวัตกรรมอาหาร เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการสร้างนวัตกรรม ใน Food Innopolis เราจะมีบริษัทอาหารชั้นนำของโลก บริษัทอาหารชั้นนำของไทย บริษัทอาหารรายย่อย รวมทั้งบริษัทสตาร์ทอัพด้านอาหาร เข้ามาลงทุนทำวิจัยพัฒนา มีมาตรการส่งเสริมและอำนวยความสะดวก เพื่อให้นักวิจัยชั้นนำจากต่างประเทศและของไทย เข้ามาทำงานตอบโจทย์อุตสาหกรรมอาหาร ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี และการสนับสนุนอื่นๆ เชื่อมโยงแหล่งเงินทุน และเงินสนับสนุนในรูปแบบต่างๆ บูรณาการหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สถาบันเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ และใช้กลไกประชารัฐ สนับสนุนการดำเนินงาน ในอนาคต Food Innopolis จะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมอาหารชั้นนำของภูมิภาค และของโลก สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ให้กับอุตสาหกรรมอาหารของประเทศ และแข่งขันได้ในระยะยาว Food Innopolis สร้างรายได้ตลอดห่วงโซ่มูลค่าอุตสาหกรรมอาหาร ตั้งแต่เกษตรกรไปถึงผู้ประกอบการนำไปสู่ความเป็นศูนย์กลางที่ประเทศไทยจะตอบสนองต่อความมั่นคงด้านอาหาร ความปลอดภัยด้านอาหาร ความยั่งยืนด้านอาหาร Food Innopolis เมืองนวัตกรรมอาหาร
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เตรียมอาคารสถานที่ที่จะรองรับบรรดานักลงทุน ผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมอาหารทั้งในและต่างประเทศ เพื่อสร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการสร้างสรรค์นวัตกรรมอาหาร รวมทั้งได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกและโครงสร้างพื้นฐานรองรับกิจกรรมวิจัยและพัฒนาไว้อย่างพร้อมเพรียงเลยทีเดียวครับ ณ สถานที่แห่งนี้ที่เรียกว่าอาคารกลุ่มนวัตกรรมสองภายในอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ภาครัฐยังสร้างแรงจูงใจด้านภาษีให้กับนักลงทุนต่างชาติด้วยนะครับ อย่างเช่นการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้เชี่ยวชาญชั้นนำ ยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักร และอนุญาตให้ต่างชาติถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน เพื่อประกอบกิจการที่ได้รับการส่งเสริมได้เป็นต้น แต่ท่านผู้ชมคงจะมีคำถามว่า แล้วกลุ่มผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารหน้าใหม่ หรือว่ากลุ่มสตาร์ทอัพจะได้รับประโยชน์อย่างไรเรามีตัวอย่างผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งเป็นผลพวงจากการวิจัยพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมอาหารด้วย ไปติดตามกันเลยครับ
ทุกวันนี้นะคะ เวลาที่เรารับประทานผักหรือว่าผลไม้ ก็มักจะได้รับสารเคมียาฆ่าแมลง แล้วก็ยาปฏิชีวนะเป็นของแถมมาด้วยนะคะ จึงต้องมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นวัคซีนสำหรับพืชในการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ วัคซีนพืชหรือ บิ๊ก คือผลิตภัณฑ์ที่บริษัท Green Innovative Biotechnology จำกัด ผลิตขึ้นจากการค้นคว้าวิจัยมาอย่างยาวนานถึง สิบห้า ปี เพื่อแก้ไขปัญหาสารเคมีตกค้างในผลิตภัณฑ์พืชที่เป็นจุดเริ่มต้นห่วงโซ่อาหารของมนุษย์ สารพิษที่ตกค้างอยู่ในธรรมชาติจนเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม และอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรที่ได้รับสารเคมีโดยตรง
เราคิดสิ่งที่เป็นสารจากธรรมชาติ เป็นวัตถุดิบมาใช้วิธีการใช้เทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยนะครับเพื่อเปลี่ยนจากสารธรรมชาติเหล่านี้ให้มันสามารถออกฤทธิ์ได้เหมือนกับสารเคมีหรือเหมือนกับยาทำให้พืชเนี่ยสามารถสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาได้ด้วยตัวพืชเองเลยเป็นที่มาคำว่าวัคซีน
วัคซีนจากสารธรรมชาติที่ใช้นาโนเทคโนโลยีและเทคนิคการเปลี่ยนโครงสร้างเคมีเป็นอินทรีย์ฉีดพ่นพืชได้ทุกชนิดจะส่งผลให้พืชสร้างภูมิต้านทานได้สองทางคือ หนึ่ง ต้านทานต่อสิ่งมีชีวิตโดยสร้างสารสำคัญที่มีฤทธิ์ทำลายน้ำย่อยและย่อยเซลล์ผนังของตัวหนอนและแมลงรวมไปถึงทำลายเชื้อโรคแบคทีเรียเชื้อราและไวรัสสอง ตอบโต้สิ่งเร้าที่เกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตเช่นอากาศร้อนภัยแล้งพืชจะสามารถทนต่อสภาวะร้อนจัดแล้งจัดและหนาวจัดได้เมื่อพืชมีความต้านทานต่อโรคแมลงและสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมก็จะสามารถให้ผลผลิตที่สม่ำเสมอกับเกษตรกรเกษตรกรก็จะมีรายได้มากขึ้นและลดต้นทุนจากการใช้สารเคมีผลผลิตที่ได้ก็จะปลอดภัยต่อผู้บริโภคสิ่งแวดล้อมมีสิ่งเจือปนลดลงเกษตรกรปลอดภัยจากการสัมผัสสารเคมีที่อาจก่อให้เกิดมะเร็ง
ที่ในกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับในมหาวิทยาลัยในสวทชนะครับในหน่วยงานต่างๆเนี่ยในประเทศไทยเรามีเทคโนโลยีมีโน้ตฮาวอยู่เยอะแยะเลยเราเอาเทคโนโลยีเอาโน้ตฮาวเหล่านั้นเนี่ยค่อยๆมาเรียงลำดับนะครับจนกระทั่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์และผลิตภัณฑ์เหล่านี้ สามารถที่จะใช้ทดแทนยาฆ่าแมลงใช้ทดแทนสารเคมีที่เกษตรกรทั่วโลกใช้อยู่ทุกวันนี้ได้
จากความร่วมมือของนักวิจัยและนักวิชาการจากหลากหลายสถาบันการศึกษาชั้นนำและหลายหน่วยงานภาครัฐที่ช่วยกันคิดค้นและพัฒนาจนสามารถพิสูจน์ความสามารถของคนไทยในการนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกคว้ารางวัลสุดยอดนวัตกรรมทั้งจากในประเทศและต่างประเทศมาแล้วมากมายเช่นรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกอินโนเวชั่นที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สี่ รางวัล และบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมอีก ห้า รางวัล กับล่าสุดคว้าอีก ห้า รางวัลจากประเทศบาร์เซโลนาจนเป็นที่สนใจจากนานาประเทศ สามารถส่งออกไปจำหน่ายสร้างรายได้เข้าประเทศได้อีกทางหนึ่งและการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเมืองนวัตกรรมอาหารหรือ Food Innopolis จะช่วยในการทำการวิจัยเชิงลึกร่วมกับนักวิจัยกว่า ห้าพัน คนในโครงการที่จะสามารถต่อยอดและเพิ่มประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ดียิ่งขึ้นต่อไป มุ่งเน้นงานวิจัยให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในเชิงเศรษฐกิจและสังคมอย่างเป็นรูปธรรมสามารถรับมือกับสภาพปัญหาได้ทันเหตุการณ์รวมทั้งการนำนวัตกรรมออกสู่ตลาดให้เข้าถึงเกษตรกรอย่างรวดเร็วเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนทางด้านอาหารอย่างแท้จริง
และแน่นอนครับว่าสถาบันการศึกษาก็ได้เข้ามามีส่วนสำคัญในการเดินหน้าสร้างเมืองนวัตกรรมอาหารสนับสนุนการวิจัยพัฒนาในทุกด้านไปติดตามจากรายงานนี้กัน
อีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนางานวิจัยด้านอาหารในเมืองนวัตกรรมอาหารนะคะ ก็คือสถาบันการศึกษาค่ะ เนื่องจากเป็นแหล่งผลิตนักวิจัยรุ่นใหม่ ให้สามารถนำองค์ความรู้ด้านต่างๆ มาพัฒนาประเทศได้อย่างครบวงจร
ตอนนี้ถ้าเป็นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยที่เราตั้ง เมืองนวัตกรรมอาหารหรือฟู้ดโนโพลิสขึ้นเป็นแห่งแรกเนี่ยนะฮะก็จะมีนักวิจัยอยู่ในนั้นเนี่ยประมาณเป็นพันคนนะครับแล้วก็มีศูนย์วิจัยเช่นศูนย์ไบโอเทคโนโลยีนะฮะศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพนะครับและพันธุวิศวกรรม ศูนย์ทางด้านวัสดุศาสตร์ต่างๆนะฮะอยู่ในนั้นก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมนะครับแล้วก็ มีโรงงานต้นแบบที่เมื่อผลิต ทำวิจัยออกมาแล้วนะครับอยากจะทดลองผลิตก็มีโรงงานต้นแบบให้นะครับแล้วก็เราตอนนี้ทำงานร่วมกันกับมหาวิทยาลัยเป็นหลาย หลายแห่งมากนะครับสิบกว่าแห่งที่มาลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมาเป็นเวลานานแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมหาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทยนะฮะเป็นที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ในเรื่องของการวิจัยทางด้านอาหาร
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่เน้นการเรียนการสอนทางด้านนี้มาโดยตลอด โดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งในคณะอุตสาหกรรมเกษตรที่ตอนนี้มีนักวิจัยกว่า สองร้อย คน และในจำนวนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน จบการศึกษาด้านวิจัยอาหารในระดับปริญญาเอกค่ะ นอกจากนี้เครื่องมืออุปกรณ์ก็ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแปรรูปอาหาร เครื่องทดสอบวิเคราะห์คุณภาพทางประสาทสัมผัส ไปจนถึงโรงงานต้นแบบการหมัก มูลค่านับ สิบ ล้านบาท เพื่อแปรรูปอาหารให้มีมูลค่าสูงขึ้น ออกสู่ตลาดได้ และยังทำให้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นด้วย
เขาจะเรียนรู้ว่า ตั้งแต่ที่ พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเบื้องต้น มีวัตถุดิบมายังไง ใครเป็นซัพพลายเออร์อะไรบ้างนะทำจนกระทั่งเป็นผลิตภัณฑ์ออกมา มีการ test ทางด้าน sensory ทดสอบผู้บริโภคต่างๆ ทางประสาทสัมผัสเนี่ยนะคะ แล้วก็ลองดูว่าถ้าเออถ้าเผื่อไปลองในบางภาควิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปทดลองจำหน่ายดู
อ๋อต้องต้องลองจำหน่ายด้วย
เขาก็มี ใช่มีคนซื้อไหมอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ตรงนี้คือกำลัง ทดสอบอ่าประสาทสัมผัส ทดสอบ เนื้อสัมผัสของตัวผลิตภัณฑ์นะครับว่าว่ามีความแข็งมีอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ประเทศเราก็เป็น ประเทศที่ ผลิต พืชผลทางการเกษตรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น อุตสาหกรรมเกษตรก็คือ เป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อจะมารองรับ ผลผลิตทางการเกษตรเหล่านั้นนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณภาพให้กับตัวผลผลิตทางการเกษตรเหล่านั้น
นอกจากบุคลากรและเครื่องมือที่พร้อมแล้วนะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังมีสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับภาคเอกชนที่ต้องการคำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือทดสอบประเมินผลิตภัณฑ์ของตนให้มีมูลค่าดูแลให้สามารถจำหน่ายในท้องตลาดได้อีกด้วย
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะถือว่าเป็นสถาบันชั้นนำค่ะที่มีกระบวนการเรียนรู้ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะคะเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเมืองนวัตกรรมอาหารของไทยให้ไปสู่สากลค่ะ
ทุกท่านครับที่ดูไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นั่นคือตัวอย่างเพียงแค่บางส่วนของการที่ไทยนั้นพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นเมืองนวัตกรรมอาหารอย่างแท้จริงและแน่นอนว่าถ้าหากเราไปได้ถึงอย่างฝันจะส่งผลดีกับอุตสาหกรรมการเกษตรการเกษตรแปรรูปและอุตสาหกรรมอาหารทั้งระบบเลยทีเดียวแน่นอนว่าภาครัฐนั้นกำลังผลักดันในทุกมิติของประเทศไทยให้ก้าวขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างแท้จริงโดยความร่วมมือกันของทั้งภาครัฐเอกชนพี่น้องประชาชนที่เรียกกันว่าประชารัฐนั่นเองนะครับ จะมีอะไรอีกมากที่โครงการของรัฐบาลนั้นกำลังผลักดันให้ประเทศไทยก้าวเดินต่อไปติดตามได้ในรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ